ในทุกๆวันเราจะพบเจอนักเรียนที่ใช้ถุงพลาสติก การซื้อขนมมากินเป็นเรื่องปกติ แต่ที่มันไม่ปกติคือ นักเรียนกินแล้วไม่นำถุงขนมไปทิ้งลงในถังขยะ ขยะทุกชิ้นที่ทิ้งก่อให้เกิดภาวะโลกร้อน ทุกๆเช้าเรามักพบเจอนักเรียนส่วนใหญ่ใช้ถุงพลาสติกแทนถุงผ้า
แม่เราซื้อผลไม้มาฝากอ่ะไปฝากเพื่อนกันไป
ให้บอส แม่เราไปต่างจังหวัดมาฝากผลไม้มาให้
อ่ะอาร์ตแม่เราก็ซื้อมาฝาก
เฮ้ยขอบคุณนะ เรากำลังอยากกินอยู่พอดีเลย
เฮ้ย เราเอาผลไม้ไปกินกันเถอะทิ้งถุงไว้นี่แหละ
นี่คือความเห็นแก่ตัวของนักเรียน
ไปไป
นอกจากจะไม่ใช้ถุงผ้าแล้ว ยังทิ้งถุงพลาสติกเกลื่อนกลาดในโรงเรียน
เอาข้าวเหนียวห่อหนึ่งค่ะ
การขายอาหารก็เช่นเดียวกัน เป็นเรื่องที่ไม่ชินตา แม่ค้าใช้ถุงกระดาษและถุงพลาสติกห่ออาหารให้กับนักเรียน
สแกนนะคะ
ค่ะ
โอนแล้วนะคะ
โอเค
โห สวยดีนะเนี่ย
เป้งเราซื้อขนมมาให้
หากเราปฏิเสธการใช้ถุงพลาสติก
หยุดใช้ถุงพลาสติก แล้วมาใช้ถุงผ้าแทนกันดีกว่า
อ่ะเพื่อนเราซื้อขนมมาฝาก
นี่ก็เช่นเดียวกัน
หยุดใช้ถุงพลาสติก แล้วหันมาใช้ถุงผ้ากันเถอะ
น้องทำไมไม่เปลี่ยนมาใช้ถุงผ้าแบบนี้ล่ะ จะได้ช่วยลดภาวะโลกร้อนด้วย
เออเนาะทำไมเราไม่ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก
ครั้งนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวครั้งหน้าค่อยเปลี่ยนมาใช้แบบนี้
โอเคค่ะ
ปัญหาหลักของการเกิดภาวะโลกร้อนนะครับ คือการใช้ถุงพลาสติก หรือผลิตภัณฑ์ที่ย่อยสลายได้ยาก การใช้ถุงพลาสติก หลอดพลาสติกล้วนแล้วแต่เป็นขยะมูลฝอยที่ใช้เวลาหลายร้อยปีในการย่อยสลาย ดังนั้นเราควรเปลี่ยนไปใช้ถุงผ้ากันเถอะครับ